เอาเลย
มาครับพี่น้อง ลุงโจ้ ชาแนลครับ มาต้มหัวปลาชะโด ต้มหัวพุงไข่นะครับพี่น้อง นะ กินนำกันครับ ตรงนี้ไปกินเลยกินนะ หัวพุงไข่ พุ้นนะ ปลาชะโดครับ เนื้อมันเฮ็ดสมแล้วครับ มีอย่างไร นี่พริกขี้กา ผักครับ มาพี่น้อง มากินนำกันเลยนี่ แซ่บๆ มา พุงใหญ่ๆ นี่มา นี่ดู นี่เลย มา นี่ เอ้ย ฟัง อันนี้ เบิ่งเด้อ พุงปลาชะโดครับ เนี่ย ผักครับ ผักลวก ผัก สุดยอดครับพี่น้อง มันคือไข่ หัวพุงไข่ครับ เนี่ย เรียกหัวพุงไข่ หัวพุงไข่ครับ ไม่ใช่ไข่ปลาชะโดนะครับ ไข่ไก่ นี่ครับ ไข่ไก่ตกลงไปครับ มันง่ายมา แซ่บๆ ครับ พุงปลาไหม นี่ครับ แก้มปลาครับ แก้มปลาชะโด นี่ เออ หนึ่งแผ่นเลยพี่น้องนะ นี่ ใส่ลงไปครับ ปลาร้า นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ระวังกลางครับ มันปลาชะโดกลาง กลางไงเนาะ ต้องติดคอเลยครับ น้ำต้มปลา รสชาติดีครับ สุดยอดเลย มีไข่ กำลังดีครับ ไข่ เนาะ เนี่ย โอ้ย กินง่ายๆ ครับ บ่ต้องหยังหลาย บ่ต้องหยังมากมายครับ ต้มปลา ต้มไข่ นะ ผัดผักหน่อยนึง ไป สุดยอด นี่แหละครับ ของมันจำ แล้วก็ต้มหัวปลาชะโดบ่แซ่บครับ มีอีกบ่ เข้ากันดีครับ ต้มไข่ครับ น้ำพริก หัวหอมกระเทียม พริกครับ โขลก ไปคั่วมาโขลกนะครับพี่น้อง เนี่ย หรือผู้ใดบ่มักคั่วต้มก็ได้ ต้มเอา ต้มพอแห้งน้ำตำมาโขลก กับไข่ต้มกำลังดีครับ พุง นะพุง นะหาพุงกันพี่น้อง พุงใส่ว่าชิ้นหนึ่ง มีสองชิ้น นี่ นี่แบบสำคัญมันเนาะ นี่ พุงตับเนี่ย มันครับผม มันครับนี่นะ นี่นะ มันเด้อ นี่ หากินได้ครับ พุงปลาชะโดนะ หากินได้เลยครับ ข้าวเช้าครับ แซ่บครับ ซดน้ำฮ้อนครับ โล่งคอ หลังตื่นนอน ต้มใส่ผัก ต้มใส่ก้อนฮ้อนครับ อิ่มแล้ว แซ่บครับ แซ่บต้มครับ น้ำต้มแซ่บ อิ่มอ่ะ คลิปนี้ลุงโจ้ ชาแนลขอฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง